รัฐบาลจีนได้ออกมาตำหนิรัฐบาลไต้หวันนะคะว่าฉวยโอกาสจากวิกฤตยูเครนค่ะด้วยการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปให้ยูเครนนอกจากนี้ยังเข้าร่วมกับชาติตะวันตกในการคว่ำบาตรรัสเซียด้วยค่ะ
ค่ะ
จูเฟิงเหลียนโฆษกสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนระบุว่ารัฐบาลไต้หวันกำลังเกาะกระแสยูเครนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง
根源呢，在于民进党当局的台独势力勾连外部势力，不断台独挑衅。
พร้อมตำหนิไต้หวันที่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ยูเครนและร่วมกับชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซีย
但是国家强大，民族复兴。
ว่าเป็นการฉวยผลประโยชน์จากความยากลำบากของผู้อื่นและยังชี้ว่าความพยายามของไต้หวันที่จะปลุกระดมการเผชิญหน้าและสร้างความเกลียดชังผ่านการชักใยทางการเมืองนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ท่าทีของจูเฟิงเหลียนมีขึ้นขณะตอบคำถามผู้สื่อข่าว
历史进程不可阻挡，大势是更加的清晰。
ต่อกรณีที่ไต้หวันให้ความช่วยเหลือยูเครนและคว่ำบาตรรัสเซียนะคะขณะที่ทางการไต้หวันกำลังจะส่งเงินบริจาคจากประชาชนไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวยูเครนเพิ่มเติม ทั้งนี้สงครามในยูเครนได้รับความเห็นใจจากประชาชนในไต้หวันอย่างกว้างขวางค่ะหลายคนมองว่าชาวยูเครนและไต้หวันกำลังเผชิญสถานการณ์คล้ายคลึงกันขณะที่รัฐบาลไต้หวันระบุว่าไต้หวันมีหน้าที่ที่จะต้องยืนหยัดเคียงข้างชาติประชาธิปไตยอื่นๆต่อวิกฤตยูเครน เมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันประกาศจะมอบเงินบริจาครอบที่ 2 จำนวน 11 ล้าน5แสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 384 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยยูเครนหลังจากก่อนหน้านี้ได้บริจาคเงินช่วยเหลือครั้งแรกไปแล้วนะคะ3ล้าน5แสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 116 ล้านบาทค่ะ และประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันก็ได้ยกเงินเดือน 1 เดือนเข้าร่วมบริจาคด้วย อย่างไรก็ตามแม้จีนจะปฏิเสธการประณามรัสเซียที่รุกรานยูเครนแต่ว่าสภากาชาดของจีนก็ได้มอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ยูเครนมูลค่า 5 ล้านหยวนหรือประมาณ 26 ล้าน3แสนบาทเช่นกันนะคะก็นับเป็นการช่วยเหลือยูเครนอย่างเป็นทางการครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดสงครามขึ้นค่ะ ขณะที่วันนี้ก็มีรายงานว่ากองทัพไต้หวันปฏิบัติภารกิจซ้อมรบด้วยกระสุนจริงที่เกาะตงหยินอยู่ทางเหนือสุดของไต้หวันใกล้กับมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน แม้ไต้หวันไม่เคยเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการประจำการของทหารบนเกาะแห่งนี้แต่หลายฝ่ายเชื่อว่ารัฐบาลจีนก็ทราบเรื่องนี้ดีค่ะ อย่างไรก็ตามกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวทางทหารที่เป็นการส่งสัญญาณอย่างมีนัยสำคัญต่อไต้หวันนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอากาศยานทางทหารของจีนได้บินผ่านน่านฟ้าเหนือเกาะตงหยินค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ในทุกๆช่องทางของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ